ปีใหม่นี้นะคะ อย่าลืมคิดถึงร้านเรานะคะอัมโฮมคาร์นะคะ ยินดีให้บริการเนาะส่วนไฟก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่หน้า อยู่ที่ไหนก็เป็นเจ้าของรถกับน้องหมิวได้นะคะ ออกรถวันนี้ใช้เงินแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรโมชั่นจุกๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องหมิวเช่นเคยนะคะ ที่เต็นท์รถอัมโฮมคาร์นะคะ วันนี้นะคะต้อนรับลมหนาวใครที่กำลังมองหารถใช้กลับบ้านหน้าหนาวปีใหม่นี้นะคะ อย่าลืมคิดถึงร้านเรานะคะอัมโฮมคาร์นะคะ ยินดีให้บริการเนาะวันนี้นะคะน้องหมิวมากับรถนะคะ Vigo Champ Prerunner คันนี้นะคะ เอามาให้ลูกค้าใครที่กำลังมองหารถกลับบ้านนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนเบาๆนะ มาดูว่าคันนี้เขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะเขามาแบบเป็นโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนไฟก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่หน้านะคะ แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกเขาก็จะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะมาดูฝั่งยางบ้างนะคะ ยางนะคะน้องหมิวทำการเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกกันแน่นๆแบบนี้นะคะ ใช้กันยาวๆนะคะ ใส่แม็กให้แล้วเรียบร้อยอย่างหล่อเลยนะคะคันนี้ไอมาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวปลายกระจกด้วย เป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็จะมีโลโก้ไฮลักซ์นะคะ ส่วนที่จับก็จะเป็นที่จับแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็นมา มาเลยมาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าด้านหลังเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัว E นะคะ เป็น Vigo Champ ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้เขาให้ไฟเบรกมาด้วยนะคะหนึ่งตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นด้วยนะคะ แต่บันไดข้างคันนี้นะเขาจะคนเก่าเขาถอดออกนะคะ ไม่มีบันไดข้างนะ แต่คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ออกรถวันนี้ใช้เงินแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าภายในเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง มาดูกับภายในนะคะว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะคันนี้นะคะภายในจะเป็นมาเป็นเบาะหนังนะคะสีดำนะคะโทนคอนโซลหน้าอะไรนะคะเข้ากับตัวรถหมดเลยนะคะเป็นสีดำนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคันนี้ให้มาเป็นเกียร์กระปุกนะคะห้า speed นะคะเครื่องเสียงนะคะสำหรับเครื่องเสียงนะคะเขาให้มาเป็นนะคะรองรับ ซี ดี ยู เอส บี AUX ได้หมดเลยนะคะคันนี้เป็นโฉมใหม่จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลให้ ด้วยนะคะทุกคนที่สำคัญไม่ควรพลาดคันนี้นะดูเลขไมล์นะคะเลขไมล์คันนี้รถปีสิบสามคนเก่าไม่ค่อยขับนะคะเอามาขายต่อไมล์วิ่งเพียง แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะทุกคนนะสำหรับภายในเขาคือกว้างสะอาดมากคนเก่าดูแลรักษาดีมากเลยนี่ไฟติดทุกดวงเลยนะคะเนี่ย ไฟอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นตาหรือที่ซ่อนเงินนะคะที่ซ่อนไฟติดทุกดวงนะทุกคนนี่คือสวยมากแล้วสะอาดมากเลยใครได้ไปโอ้โห ไม่ผิดหวังแน่นอนออกรถกับน้องหมิวเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะว่าเครื่องคันนี้เป็นไงบ้างไป มาชมกันต่อกับห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะนี่ค่ะคือห้องเครื่องสวยงามมากเลยนะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะคะแผ่นเพจเดิมนะคะไม่มีอ่าแกะหรือตีมาแต่อย่างใดนะคะส่วนจุดเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบหมดนะคะคานไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะคะหรือแก้มซ้ายแก้มขวานะคะน็อตยังอยู่ครบนะคะส่วนฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ น็อตไม่เคยแกะหรือถอดแงะทำสีแต่อย่างใดถือว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อย้อมแมวแต่อย่างใดนะคะมาเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันนะคะเป็นไงกันบ้างคะได้ดูโฉมภายนอกภายในและตัวออปชั่นของน้องเจ้า Vigo Champ นะคะตัว Prerunner เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม กันแล้วนะคะเป็นไงบ้างนะคะถ้าท่านใดนะคะสนใจหรืออยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะคะติดต่อหาน้องหมิวโดยตรงที่เบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม แปด แปด สอง เจ็ด สอง นะคะหรือจะโทรหา <laughs> โทรหาใคร
เมื่อเมื่อกี้ก็บอกเบอร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่ไหนก็เป็นเจ้าของรถกับน้องหมิวได้นะคะออกรถวันนี้ใช้เงินแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะโปรโมชั่นจุกๆแบบนี้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนภาษีพรบประกันภัยนะคะน้องหมิวแถมฟรีให้นะคะลูกค้าออกรถใช้เงินแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็นะคะส่วนใครที่อยากจะดูเป็นรุ่นอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวรถทำกินนะคะหรือจะเป็นกระบะสี่ประตูมีหมดให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันในสต็อกเลยนะคะ ติดต่อหาแอดมินนะคะที่เพจร้านเรานะคะ ร้านรถมือสองอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บอวีหรือจะติดต่อทาง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ของร้านนะคะรถมือสองสะพานสี่ฟรีดาวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อยากให้น้องหมิวมาทำรีวิวรถเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมิวต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย